สวัสดีครับ นิดนึงนิดนึงตอนนี้เราอยู่ ที่ไหนเออวัดนางสาวอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เรามาทำบุญนะเข้าพรรษานะอย่ากินเหล้าอย่ากินดูบุหรี่เลิกได้แล้วนะครับผมเราก็ มากินเหล้ากันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาทำบุญทำบุญทำบุญนะครับนี่ตอนนี้ก็ให้อาหารปลาเช่นเคยนะครับ จับผมอย่างเงี้ยแต่ผมเหมือนเหมือนแฟนเราอย่างเงี้ยเออคือว่าเออ เอ้ย ตอนนี้ก็เอาให้อาหารปลาอยู่ตอนนี้ตาลกำลังมุ่งมั่นกับ การแกะขนมปังครับสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่แม่งไม่น่าตาไม่มีมารยาทมากเอาตอนนี้เข้าพรรษากันก็ฝากไว้ด้วยกันว่าทำบุญกันด้วยนะครับเดี๋ยวเอาบุญไปฝากทุกคนเลยที่ดูอาจจะแบบเอ้ยผมเหมือนโดมแล้ววันนี้ผมมาเซ็ตผมนะครับผม เออเดี๋ยวก็ต้องทานี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่โดมครับผมมารีนิวครับผม นี่ตอนนี้คนเยอะมากเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศคนแถวนี้ นี่โอ้ดูปลาด้วย พึบฮับเลยเห็นป่ะ
พระเยอะมากวันนี้
นะฮะ วันนี้พระเยอะมากเต็มเลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลยพระพม่าครับผม เมื่อกี้เราก็ทัวร์มาพระเต็มเลยโหทุดงกันชิบหายเลย บาปบาปไม่เอาเลย นะครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่าพม่าตัวเหม็นชิบหาย กินตาเอาทำบุญมากๆแล้วเข้าพรรษานี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายนะครับผม ผมอาจจะไม่ หน้าตาดีมากนะครับแต่ผมก็พอใช้ได้นะครับ ดี วันนี้ตาไม่พูดอะไรเลยครับผมวันนี้ให้ผมคนเดียวเลยครับปกติจะเป็นตานะครับนำพิธีกรครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆวัดนางสาวนะวันนี้ก็สุดยอดครับจังหวัดสมุทรสาคร
วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้าง
กระทุ่มแบน วันนี้ก็จะมา ทำบุญนี่แหละมาก่อนเลยที่วัดนางสาวนะให้อาหารปลาเดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้วจะไปหาอะไรกินกันวันนี้คนเยอะคนเยอะนะครับผม เดี๋ยวไปหาอะไรกิน
วันนี้ไปไหว้แม่ด้วย
เออไปไหว้แม่ไหว้แม่ตาลด้วย แม่ตาลอยู่นี่เหมือนกัน จะพูดยังไงดีให้แบบ เออไหว้แม่ตาแล้วกันเอาไว้ไหว้แม่ตาแล้วกันนะไม่ได้เป็นแม่ชีไม่ได้เป็นพระนะครับ แต่ว่าแม่ตาลอ่ารู้กันนะครับเราไม่พูดเดี๋ยวตาร้องไห้นะครับผมเมื่อคืน เมื่อคืนร้องไห้คิดถึงไง นะครับก็ เอาเป็นว่า <coughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับตอนนี้ก็บอกไว้ก่อนนะไม่ดูไม่เป็นไรนะครับผมก็โพสต์กับแฟนไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเราก็จะได้จำจำกันไปนะครับจากทำอะไรก็ทำ มันไม่มีอะไรจะทำก็โพสต์ โอเคลาก่อนนะไงโน้ตถ้ามึงแซวกูเมื่อไหร่มีเรื่องนะครับโน้ตครับแตงโมโน้ตนะครับจำไว้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับตาบ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบายครับ